สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมพูดคุยกับท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านเสกวรรณเมธีในประเด็นที่ส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะได้มีโอกาสไปเยือนสหภาพเมียนมาในช่วงวันที่ 9 และ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการสานความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนแล้วก็ไปถึงความมั่นคงแล้วก็ยังไปถึงเรื่องของการ พัฒนาเรื่องของพลังงานร่วมกันอีกนะคะมีหลากหลายเรื่องมากๆที่น่าสนใจค่ะแต่ว่าข้อสรุปทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่นะคะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติ สงบ ร่มเย็น
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง